ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับตามทางเกษตรคือเก่าครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งอาการงัวเป็นสัดครับ ว่ามันสิพร้อมผสมมื้อใด กำลังปีนครับมื้อเช้ามื้อเช้าปีนแห้งๆบ่ได้ถ่ายครับ ใกล้สิเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับเบิ่งอาการงัวเป็นสัดครับ ขึ้นแต่เช้านะครับบ่ได้ถ่าย ตอนนี้ใกล้ใกล้จะเที่ยงแล้ว การวัวเป็นสัดที่ชัดเจนครับพี่น้อง สังเกตอวัยวะเพศมันครับ อวัยวะเพศบวมเป่งครับ เวลาปีนก็จะมีน้ำเมือกใสๆไหลออกครับพี่น้อง น้ำเมือกใสไหลออก มีหมู่มาปีนให้มาโค้มให้ครับ ลักษณะกระวนกระวาย หญ้ากินก็ย่าง กัดสองสามคำก็ย่างครับเอาหญ้ามาให้ ไล่ปีนลูก ไล่ปีนหมู่ ก็จะสมประมาณมื้ออื่นครับ มื้อเช้าช่วงโมงถึงสองโมงก็ได้ครับ ผสมเทียมแต่สมทับโตก็คือมื้อแลงทับได้ครับ บ่าย สี่โมงบ่ายห้าโมงนะครับสี่โมงห้าโมงแลง ทับโตก็คือทับได้เลย ลูกบ่อยู่ครับ ลูกหมุนออกแล้ว ไปหากินหญ้าละ สิโคมอีกบ่ นี่แต่หมู่สิปีนให้บ่มัน จะยืนนิ่งๆหมู่ปีนให้ก็คือเริ่มนับชั่วโมงไปเลยครับ ผมก็จะนับ ตกประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดชั่วโมงครับ ช่วงเวลาที่ เหมาะแก่การผสมเทียม รอเบิ่งว่ามันสิยืนนิ่งช่วงใดนะครับ เราก็นับชั่วโมงไปเลย แต่เลี้ยงงัวแรกๆจับสัดบ่เป็นครับพี่น้อง <laughs> มาแต่อาการขึ้นก็คือผสมยามมื้อแลงเลย ลางเทื่อมันบ่ทันลงนะครับ มันยังมีอาการอยากปีนอยู่ เวลาน้ำเชื้อกับเวลา ไข่ตกมันบ่สัมพันธ์กันครับ มันเลย ได้สมหลายรอบ ถ้าเราจับสัดแม่นมันก็โอกาส ผสมติดก็สูง แม่นี่เคยออกลูกแฝดอยู่พี่น้อง แต่ก่อนเอาบ่เป็นเกือบตาย น้ำคร่ำแตกโอ้ย ตั้งแต่หกโมงแลง ลูกออกสามทุ่มครับ ดึงออกครับมันเอาหางออกตัวแรกมันตัวแรกเสียครับเสร็จ ตัวแรกตาย มาได้ตัวสองครับตัวในบ่บ่ฮู้ว่ามันเป็นแฝดเนาะครับเนาะ ตัวข้างใน ถุงน้ำคร่ำยังห่อห่อลูกอยู่นะครับ ก็เลยรอด เป็นประสบการณ์การเลี้ยงงัวครับผม เช้าโคมคักครับบ่ได้ถ่ายไว้ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่ม ค่อยค่อยแน่ละ เดี๋ยวอัปเดตอาการเบิ่งครับ ผสมเทียมไปแล้วสิ ผ่านรอบบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับ